สวัสดีครับ สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลนะครับทุกท่านทุกคนเลยครับในช่วงเย็นๆมืดๆแบบนี้นะครับโอ้โหอากาศเริ่มหนาวละ ก็หาเสื้อแขนยาวใส่ด้วยนะดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเข้าหน้าหนาวแบบนี้ โอ้เคสเมนดี้เป็นต้นแบบหรือเปล่ามีรายงานหึงว่าไม้เขียวเมสันกรีนวูดครับ ถูกยุยงนะให้ฟ้องแมนยูเลยเรียกค่าเสียหายค่าเสียเวลานะตอนที่โดนจับกุมตัวนะครับ เป็นรายงานข่าวล่าสุดนะครับที่มีแหล่งข่าวใกล้ชิดกับกรีนวูดเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยบอกว่ากรีนวูดกำลังได้รับการยุยงให้พิจารณาฟ้องร้องแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการเรียกร้องค่าเสียหายจากการสูญเสียรายได้หลังจากที่ผลคดีของเบนจามินเมนดี้กับแมนซิตี้ออกมาแล้วนะครับ เมนดี้เนี่ยชนะคดีแมนซิตี้อดีตสโมสรของเขาครับโดยได้รับเงินค่าจ้าง11ล้านปอนด์ที่เขายังไม่ได้รับในช่วงเวลาที่เขาต้องเผชิญกับข้อกล่าวหาคดีข่มขืน แข้งเลือดน้ำหอมอย่างเบนจามินเมนดี้ครับพ้นผิดจากการข่มขืนผู้หญิงที่บ้านหรูราคา4ล้านปอนด์ของเขาและพยายามข่มขืนผู้หญิงอีกคนหลังจากการพิจารณาคดีใหม่ในเมื่อปีที่แล้วทางแมนซิตี้เนี่ยเบรกการจ่ายเงินค่าเหนื่อย 500,000 ปอนด์ของเบนจามินเมนดี้ในปี 2021 นะครับเมื่อเมนดี้เนี่ยถูกจับกุมเป็นครั้งที่2อดีตแข้งโมนาโกอย่างเมนดี้เนี่ยที่ย้ายมาแมนซิตี้ด้วยค่าตัว49ล้านปอนด์ในปี 2017 ตอบโต้ด้วยการพาแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยขึ้นสู่ศาลแรงงานและชนะคดีหลังจากยื่นคำร้องจากการหักเงินค่าจ้างโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ล่าสุดตามรายงานข่าวของเดลิเมลครับก็บอกว่ากรีนวูดถูกยุยงให้พิจารณาฟ้องร้องแมนยูเลยภายหลังจากข้อกล่าวหาต่อตัวเขาเนี่ยถูกยกเลิกโดยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาถูกตั้งข้อหาพยายามข่มขืนทำร้ายร่างกายรวมไปถึงควบคุมและบังคับขู่เข็นนะครับ แหล่งข่าวเปิดเผยกับเดลิเมลบอกว่า นี่คือสิ่งที่อยู่ในแผนตั้งแต่ข้อกล่าวหาทางอาญาต่อเมสันกรีนวูดถูกยกเลิก สโมสรได้ทราบถึงกรณีของเมนดี้และผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับสโมสร แต่ทั้งสองกรณีมีความแตกต่างกันโดยพื้นฐานเมนดี้ถูกแมนซิตี้สั่งพักงานโดยไม่ได้รับค่าจ้างในขณะที่เมสันกรีนวูดเนี่ยถูกพักงานโดยได้รับค่าจ้างเต็มจำนวน ถ้าเขาต้องการดำเนินคดีทางกฎหมายเขาคงต้องจะฟ้องในข้อหาสูญเสียรายได้เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีแนวโน้มสูงที่สุดในยุโรปการถูกพักงานของเขาเนี่ยทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในพริบตาในอนาคตของกรีนวูดหายไปวับเลยนะครับ ก็ถือว่าถ้ากรีนวูดเนี่ยจะฟ้องก็ต้องฟ้องแมนยูเรียกร้องค่าเสียหายนะครับ เพราะว่าเขาก็ยังรับค่าจ้างเต็มจำนวนอะไรอย่างนี้แหละแต่ก็ต้องมีค่าเสียหายค่าเสียเวลากันบ้าง นะก็ถูกยุยงอยู่ให้ไปฟ้องแมนยูเสียนะจะได้เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเขาเองด้วยนะสำหรับกรีนวูดแล้วก็ คดีความที่มันเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปตามข่าวสารกันต่อนะครับของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับสัญญาใหม่ของเทรนต์เนี่ยมันชะงักครับลิเวอร์พูลไม่จ่ายตามที่เทรนต์อาร์โนลด์เรียกร้องค่าเหนื่อยในระดับหนึ่งนะครับ รายงานบอกว่าการเจรจาระหว่างสัญญาใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นของเทรนต์อาร์โนลด์เองที่ตอนนี้ก็ยังคลุมเครือรวมไปถึงโมซาลาห์แล้วก็เวอร์จิลฟานไดค์ เทรนต์อาร์โนลด์กับลิเวอร์พูลครับสัญญาเหมือนหยุดชะงักลงครับเนื่องจากทางลิเวอร์พูลเนี่ยไม่เต็มใจที่จะจ่ายเงินค่าจ้างให้กับทางเทรนต์อาร์โนลด์ที่เรียกร้องเข้ามา นักเตะวัย 26 ปีอย่างเทรนต์ครับเป็นหนึ่งใน 3 นักเตะระดับสตาร์ที่อาจจะย้ายออกจากทีมแบบไร้ค่าตัวเมื่อจบฤดูกาลนี้ นอกจากเวอร์จิลฟานไดค์แล้วก็โมฮัมเหม็ดซาลาห์แล้วนะครับลิเวอร์พูลมีงานยากที่ต้องเจรจาสัญญาใหม่กับ 3 นักเตะ ซึ่งยังคงเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในตำแหน่งของพวกเขาภายในทีมลิเวอร์พูลด้วย ยังไงก็ตามเทรนต์อาร์โนลด์ครับซึ่งเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดในบรรดานักเตะทั้ง 3 คนและเป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของสโมสรโดยตรง น่าจะเป็นนักเตะที่แฟนๆหวังว่าทีมจะสามารถรั้งตัวเอาไว้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับให้อยู่กับลิเวอร์พูลนี่แหละไม่ต้องไปไหน แล้วรายงานล่าสุดจากลิเวอร์พูลเอ็กโคก็บอกว่าโอกาสที่เขาจะอยู่กับลิเวอร์พูลนั้นดูเหมือนจะลดลงไปเรื่อยๆทุกวันทุกวัน สื่อยังอ้างบอกว่าลิเวอร์พูลไม่เต็มใจที่จ่ายเงินค่าเหนื่อยให้กับเทรนต์อาร์โนลด์ซึ่งมากกว่าที่ฟานไดค์หรือซาร่าเรียกร้องซะอีกนะครับ รายงานก็บอกว่ามีความกังวลว่าเรื่องนี้อาจจะทำให้เกิดความไม่ลงรอยกันภายในทีมไม่ว่าจะเป็นทางเทรนต์อาร์โนลด์แล้วก็ลิเวอร์พูลอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่อง ลิเวอร์พูลพยายามยื่นข้อเสนอหลายเงื่อนไขเพื่อปรับปรุงสัญญาของเทรนต์อาร์โนลด์ที่ปัจจุบันรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 180,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ท่ามกลางความสนใจอย่างมากจากเรอัลมาดริดที่จะเอาไปเป็นตัวแทนของแดเนียลกาบาคาวนะครับ เอายังไงดีครับเนี่ยสถานการณ์ของเทรนต์อาร์โนลด์ค่อนข้างเป็นที่น่าจับตามองมากๆนะครับ สัญญาใหม่ยังไม่มีความคืบหน้าครับลิเวอร์พูลไม่พร้อมจ่ายค่าจ้างตามที่เทรนต์อาร์โนลด์เรียกร้องซะด้วย ก็ถือว่าถ้าเทรนต์เรียกเนี่ยก็น่าจะสูงพอสมควรแต่ลิเวอร์พูลครับไม่พร้อมจ่ายนะครับลิเวอร์พูลไม่พร้อมจ่ายนะฮะ ก็ต้องมารอดูอีกทีว่าสถานการณ์จะมีความคืบหน้าไปในเชิงบวกหรือว่าเชิงลบสำหรับนักเตะรายนี้ครับรวมไปถึงโมซาลาห์แล้วก็เวอร์จิลฟานไดค์ในเรื่องของสัญญาแต่ผมไม่คิดว่าฟานไดค์เนี่ย มีสิทธิ์ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลแน่ๆล่ะนะแล้วเทรนต์อาร์โนลด์เนี่ยยังไม่แน่นอน โมเองก็ได้รับความสนใจจากซาอุดิอาระเบียก็มองไม่ขาดเหมือนกันนะครับ ก็ต้องมารอดูว่าข่าวจะออกมาในหน้าไหนนะครับ ไปต่อที่ข่าวสารของดาวยิงสายแว้นอย่างลูกพี่เนย์ม่าของผมหน่อยนะครับคาดว่าเนย์ม่าจะอยู่กับอัลฮิลาลต่อจนจบ ฤดูกาลนี้ไปเลยนะครับ นักข่าวอย่างฟลอเรียน เพเทนเบิร์กครับนักข่าวของสกายเยอรมันก็ยืนยันว่าเนย์ม่าเองจะอยู่กับอัลฮิลาลไปจนถึงช่วงซัมเมอร์หน้านะครับ อัลฮิลาลนะครับก็ถือว่าตอนนี้ครับก็พิจารณาว่าชั่งใจแหละจะยกเลิกสัญญาเนย์ม่าดีหรือเปล่าเพราะว่าเจ็บบ่อยซะเหลือเกิน เนย์ม่าย้ายจากปารีสแซงต์แชร์แมงมาอยู่กับอัลฮิลาลในปีที่แล้วด้วยค่าตัวที่เชื่อกันว่าอยู่ที่90ล้านยูโรแต่เขาเจอการบาดเจ็บหนักนะครับจากการเดินทางไปเล่นให้กับทีมชาติบราซิลในปีนั้น ก่อนหน้านี้คาดกันว่าเนย์ม่าจะกลับมาลงสนามได้ในปีหน้าแต่เขาก็ฟื้นตัวไวกว่ากำหนดและเพิ่งหวนคืนสนามครั้งหนึ่งนะเมื่อปลายเดือนก่อน ยังไงก็ตามครับเมื่อเร็วๆนี้เนย์ม่าเกิดอาการบาดเจ็บอีกครั้งกลายเป็นตัวขัดขวางเขาจากการกลับมาทำความฟิตเต็มถัง ทำให้มีกระแสข่าวมาว่าอัลฮิลาลอาจจะพิจารณายกเลิกสัญญาของเนย์ม่าในเดือนมกราคมนี้เลยก็ได้นะครับ จ่ายเงินแบบเต็มจำนวนแต่เนย์ม่าเล่นยังไม่คุ้มเพราะว่าเจออาการบาดเจ็บเล่นงานอะไรทำนองนั้นนะฮะ สัญญาของดาวยิงแซมบ้าเนย์ม่าเนี่ยจะหมดลงในกลางปี 2025 โดยอัลฮิลาลมีออปชั่นสามารถขยายเพิ่มได้อีก1ปีนะครับ เพรตเทนเบิร์กก็บอกว่าเนย์ม่าเนี่ยยังไม่ได้รับสัญญาณใดๆในการบอกเลิกสัญญาว่าจ้างและยังคงตั้งเป้าหมายเลยในการทำผลงานในฟุตบอลโลก 2026 สำหรับลูกพี่เนย์ม่านะครับจะกลับไปให้ได้ในตอนนั้น ตอนนี้เนย์ม่าน่าจะต้องพักราวๆ 6-8 สัปดาห์เพื่อรักษาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อในครั้งล่าสุดนะครับโอ้โห ก็ประมาณโอ้โห2เดือนนะครับรวมๆที่เนย์ม่าจะหายไปนะครับโอ้โห เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสูงลิ่วเลย รอดูแล้วกันครับ ว่าสถานการณ์ของลูกพี่เนย์ม่าผมจะมีความคืบหน้ายังไงบ้าง ในเรื่องของการยกเลิกสัญญาหรือว่าจะเป็นการอยู่ต่อรวมไปถึงขยายสัญญาในปี 2025 มีสิทธิ์เป็นไปได้ เป็นนักเตะคนที่ต้องมารอดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเลยนะครับสงสารนะ เพราะว่าเนย์ม่าเนี่ยโอ้โหได้รับเงินแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆครับแต่อยากจะลงเล่นอยากจะเล่นฟุตบอลใจจะขาด จนให้สัมภาษณ์เนี่ยร้องไห้ไปครั้งหนึ่งนะครับอยากกลับมาเล่นฟุตบอลอย่างที่เขาเคยเล่นแต่การบาดเจ็บมันรุมเร้าซะเหลือเกิน ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Triple Reward ครับลุ้นแลกแจกกระหน่ำกับ U-Score 365 นะ 11,111 บาท 60 รางวัล 1,000 บาท 60 รางวัลในทุกๆสัปดาห์ 10,000 กว่าบาทนั้น 60 รางวัลในเดือนนี้พฤศจิกายน กิจกรรมของเขาเริ่มตั้งแต่วันที่1ถึง30 พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็ลุ้นแจก iPhone 16 5 เครื่องทุกๆสัปดาห์นะครับก็แอดไลน์ไปที่ @uscore365 ได้เลยมีแอดนำหน้าด้วย สนใจก็จัดถ้าไม่สนใจก็ไม่ว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราไปทิ้งกันที่คาร์โล อันเชลอตติหน่อยนะครับโอ้โหอันเช่ล่าสุดวางเป้าหมายครับ จะฟาดแชมป์ UCL โฉมใหม่ก่อนที่จะ retire จากโลกฟุตบอล คาร์โล อันเชลอตติครับกุนซือของเรอัลมาดริดประกาศลั่นเลยขอคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรูปแบบใหม่ ก่อนถึงจะพิจารณาประกาศ retire จากวงการ ในช่วงชีวิตการคุมทีมของอันเช่ครับพาทีมคว้าถ้วยบิ๊กเอียร์มาแล้วถึง 5 ครั้ง โดยเป็นสมัยคุมเอซีมิลาน 2 ครั้ง แล้วก็เรอัลมาดริดอีก 3 ครั้ง เมื่อถูกถามเกี่ยวกับอนาคตว่าจะอำลาวงการเมื่อไหร่นะครับระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างเลเกฟสื่อของฝรั่งเศส โค้ชชาวอิตาเลียนคนนี้ก็ตอบว่า ก่อนที่ผมจะ retire ผมอยากได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบใหม่ ผมเป็นโค้ชที่อยากไปให้ถึงระดับสูงสุดอยู่เสมอนะ อะไรที่จะทำให้ผม retire หรอ ผมอาจจะบอกว่าหากมาดริดไล่ผมออกละมั้ง <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรจะทำให้ผมหยุดครอบครัวผมหรอไม่เลยภรรยาของผมอยากให้ผมทำหน้าที่ต่อไป ขณะเดียวกันอันเช่ยืนยันว่าเอ็มบัปเป้ย้ายมาแบบไม่ได้มีอีโก้อะไรทั้งนั้นตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมา เขาพูดถึงเอ็มบัปเป้เขาบอกว่า เอ็มบัปเป้ไม่มีอีโก้ไม่มีอะไรเลยจริงๆเขามาที่นี่แล้วก็เข้ากับทีมกับเพื่อนร่วมทีมเข้ากันได้อย่างราบรื่น สถาปนาความสัมพันธ์ที่ดีของพวกเขา เขามาพร้อมกับสปิริตที่สมบูรณ์แบบ อันนี้คือสิ่งที่ทางด้านของอันเช่นะครับได้กล่าวถึงประธานเอ็มบัปเป้นะครับ หรือว่าต้องมารอดูครับก็มีข่าวสารว่าเอ็มบัปเป้ไปงัดข้อกับเดชองนะครับ ไม่อยากเล่นให้กับตราไก่ฝรั่งเศสในยุคของเดชองอะไรอย่างนี้แหละครับ รายงานข่าวจาก IMC ครับก็บอกว่าเอ็มบัปเป้ขอบคุณผู้จัดการทีมนะที่แจ้งว่าเขาจะหลุดออกจากทีมระหว่างการเจรจาครั้งสุดท้ายจากทั้งหมด3ครั้ง ก่อนหน้าประกาศรายชื่อเมื่อคืนที่ผ่านมาเมื่อคืนวันพฤหัสบดีขออภัย แล้วจากนั้นของโรแมงโมลีน่าก็อย่างที่บอกไปนะครับโอ้โหก็เปิดเผยว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยไม่ต้องการเล่นให้กับดิดิเยเดชองอีกต่อไปแล้วภายใต้ฟอร์มการเล่นในปัจจุบันที่มันสเปะสปะ มีการอ้างด้วยว่าเอ็มบัปเป้ขอไม่ติดทีมจนกว่าปัญหาระหว่างเขากับเดชองเนี่ยจะได้รับการสะสางด้วยนะครับ ก็ประธานเป้ของแท้นะครับโอ้โหก็ต้องรอดูครับไม่อยากเล่นให้กับฝรั่งเศสในยุคของเดชองแล้วก็อยากจะมีรายงานบอกว่าแข้งฝรั่งเศสหลายคนครับโหมอยากเอาเซเนดีนซีดานซิซูครับมาคุมทีมหน่อยไม่เอาเดชองแล้วอะไรอย่างนี้ครับนะก็ต้องมารอดูแล้วกันเนาะ ขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงมืดๆค่ำๆแบบนี้ครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยหาข้าวหาปลากินกันด้วยครับ วันนี้แมนซีเตะกับไบรตันตอนเที่ยงคืนครึ่งนะแล้วก็ลิเวอร์พูลเตะกับแอสตันวิลล่าที่แอนฟิลด์ตี 3นะครับก็ฝากดูบอลกันด้วยนะคู่ใหญ่ๆก็พยายามคัดสรรมาจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม